สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับสอนการโหลดแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งมันจะต้องมีแอปที่จำเป็นต้องใช้งานอยู่ สอง แอปก็คือ หนึ่ง ตัว Google Meet นะครับ กับตัวที่ สอง คือตัว Google Classroom นะครับอ่ะเรามาดูวิธีการโหลดเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ อยู่ที่ว่านักเรียนจะเก็บตัว Play Store ไว้ตรงไหนก็ไปเลือกหานะครับ นี่ Play Store นะครับ เป็นแอปสำหรับโหลดแอปโหลดเกมต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็กดค้นหาด้านบนนะครับ ตัวแรกก่อนนะครับ M E E T ก็คือ Google Meet นะครับ จะเป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ช้าไวอยู่ที่อินเทอร์เน็ตกับความเร็วเครื่องของเรานะครับ ซึ่งตัว Google Meet เนี่ยจะไว้ใช้สำหรับในการเรียนนะครับ เข้าเรียนเข้าประชุมออนไลน์นะครับ ครูเขาก็จะสอนในนี้นะครับ อ่าเห็นไหมแป๊บเดียวครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตไว ยังไม่ต้องกดเปิดนะครับ ย้อนไว้ก่อนนะครับ เราไปโหลดอีกแอปหนึ่งก็คือตัว Google Classroom นะครับ พิมพ์แต่คำว่า Classroom ก็ได้ C L A S S R O O M นะครับ หรือใครจะกดที่ไมค์แล้วก็พูดเอาก็ได้นะครับ ก็จะได้ไวนะครับ ถ้าใครถนัดพูดเนาะ อ่ากดติดตั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วรอนะครับ ตัว Google Classroom นี่จะเป็นเหมือนกับเป็นประตูทางเข้าไปหา Google Meet นะครับ แล้วก็เป็นตัวสำหรับเอาไว้ส่งงานนะครับ เพราะนั้นตัวนี้สำคัญเลยนะครับ อ่าอย่าเพิ่งเปิดนะครับ เรากดย้อนกลับไปดูก่อนว่าแอปเราโหลดได้จริงหรือเปล่า มาดูที่หน้าจอหาดูนะครับ อ่าเห็นไหมของครูอยู่ตรงหน้าจอแรกพอดีนะครับสองตัวนะครับ Google Meet กับตัว Google Classroom นะครับ อ่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ Google Meet กับ Classroom Google Meet ไว้ทำอะไร Google Meet เอาไว้ใช้เป็นแอปสำหรับเข้าเรียนเข้าประชุมออนไลน์นะครับ ส่วนตัว Google Classroom ก็จะเหมือนเป็นประตูทางเข้านะครับ เป็นตัวที่คุณครูเขาจะสั่งงาน แล้วนักเรียนก็จะต้องเข้าไปส่งงานในนี้ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนก็ต้องไปโหลดแอป สอง ตัวนี้ไว้ในเครื่องก่อนนะครับ ส่วนวิธีการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับเดี๋ยวจะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ